อันดับหนึ่งในงานทำสีที่มีความเงางาม และได้รับความนิยมกันมาอย่างแพร่หลายในงานเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่เน้นความหรูหรา คงจะหนีไม่พ้นงานพ่นสีแบบเงาหรืองานไฮกลอสนั่นเองครับ ทาง kitchenform จะพามาชมขั้นตอนการทำสีเฟอร์นิเจอร์แบบสีพ่นไฮกลอสกันครับ ว่ากว่าจะได้งานไฮกลอสสวยๆนั้นจะต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่งจะเริ่มด้วยการโป๊หน้าบานเพื่อเก็บรอยตะปู หรือร่องต่างๆเพื่อให้หน้าบานเรียบ ขั้นตอนที่สองจะเป็นการขัดหน้าบานเพื่อเคลียร์หน้าชิ้นงาน และทำให้ตัวชิ้นงานมีความเรียบเนียน ขั้นตอนที่สามจะเป็นการพ่นสีรองพื้น ซึ่งจะพ่น หนึ่งถึงสอง รอบ ขั้นตอนที่สี่จะนำมาขัดอีกหนึ่งรอบโดยใช้กระดาษทรายเพื่อเตรียมชิ้นงานไว้สำหรับพ่นสีจริง ขั้นตอนที่ห้าจะเป็นการพ่นสีจริงรอบแรก และนำไปวางพักไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที จากนั้นจะนำกลับมาพ่นสีจริงในรอบที่สองอีกหนึ่งครั้ง ขั้นตอนที่หกหลังจากที่พ่นสีจริงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการขัดน้ำ ซึ่งจะช่วยลบสีที่ยังเป็นคลื่นอยู่ให้เรียบจากนั้นเป่าด้วยลมพร้อมกับเช็ดด้วยผ้าสะอาดเพื่อที่จะลงตัวน้ำยาบัฟเงาในขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่เจ็ดเมื่อขัดน้ำเสร็จแล้วจะเป็นการลงบัฟเงา โดยใช้ตัวน้ำยาบัฟเงาขัดวนชิ้นงาน จนตัวชิ้นงานนั้นขึ้นเงา ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ตัวสีไฮกลอสนั้นเงาขึ้นเป็นอย่างมาก และนี่คือขั้นตอนทั้งหมดกว่าจะได้งานไฮกลอสสักหนึ่งชิ้นครับถือได้ว่าเป็นงานสีที่ต้องใช้ทั้งความประณีตและความละเอียดอ่อน รวมไปถึงระยะเวลาที่ค่อนข้างนานในการทำ แต่รับรองได้เลยว่าคุณจะได้งานไฮกลอสที่เงาและมีความสวยงาม มีเอกลักษณ์ ตรงใจ และเหมาะสมกับงานเฟอร์นิเจอร์อย่างแน่นอนเลยล่ะครับ